เสียใจเสียพลังเสียผลลัพธ์เสียเวลา เราจะเปลี่ยนผลลัพธ์แห่งความทุกข์เป็นผลลัพธ์แห่งความสุข เราต้องทำอะไรคะ จากเสียใจเป็น ดีใจเบิกบาน เสียพลังเป็นสร้างพลังอ่าเสียพลังเป็นสร้างพลัง เสียผลลัพธ์เป็น สร้างผลลัพธ์ เสียเวลาเป็นใช้เวลาให้คุ้มค่า โอเคไหมใช่ทำทันทีทำไมคุณตาถึงสอนว่าทำทันทีนะลูกเอาเลยนะลูกอย่ามัวคิดเพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรมาถึงก่อนกัน ดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนตัวเองนะคะ ให้ดีใจเบิกบาน สร้างพลัง สร้างผลลัพธ์ และใช้ทุกวินาทีให้คุ้มค่านะคะ เราจะเกิดรหัสใหม่กับตัวเราเอง เราจะเกิดร่างแหใหม่กับตัวเราเอง แล้วชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงเร็วมาก เวลาครูพูดเรื่องลบมาเราต้องตีกลับเป็นอีกด้านหนึ่งให้ได้นะคะ ต้องฝึกตัวเองนะลูกไม่ยากนะคะหนทางแห่งทุกข์เป็นยังไง เฮ้ยเรารู้แล้ว แล้วเราจะสร้างสุขได้ไงก็ทำตรงข้ามไง ถ้าตอนนี้กำลังคิดมากอยู่เฮ้ยไม่เอาเว้ยดีดดิ้งตัวเองใหม่เฮ้ยเอาใหม่เพราะครูก็เป็นแบบนั้นค่ะเพราะครูเอาจริงไงพอเราจับตัวเองได้เราก็รีบเบิกบานเพราะเราอยากเปลี่ยนชีวิตไง